Mellow Art and Culture.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกันในรายการ Mellow Art and Culture นะครับอยู่กับผมตั๊กแตนวสุวริยังกูลเราเจอกันได้ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ Mellow Art and Culture จะคอยนำข่าวสารเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับศิลปะเคล็ดลับแล้วก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆเอามาฝากคุณผู้ฟังในทุกๆสัปดาห์เลยครับ Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิตและอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับคุณผู้ฟังครับถ้าย้อนกลับไปประมาณช่วงยุค เก้าสิบ ถ้าตอนนั้นใครยังเป็นน้องๆหนูๆหรือได้ดูโทรทัศน์ในช่วงตอนเช้าประมาณสัก เจ็ดโมงกว่าๆนะครับผมคิดว่าคงไม่มีใครที่จะพลาดรายการยอดนิยมอย่างเจ้าขุนทองใช่ไหมครับรายการเจ้าขุนทองที่จะมีตัวละครมีหุ่นต่างๆนะครับมาเป็นพิธีกรมาเล่าเรื่องนะครับมานำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เหล่าสิงสาราสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเจ้านกเจ้าขุนทองพี่หางดาบเจ้าขอนลอยนะครับตัวละครต่างๆเนี่ยมาเล่นเป็นเรื่องราวให้เราได้ดูกันผมยังจำได้ว่าเวลาที่ดูรายการเจ้าขุนทองตอนเช้าๆเนี่ยบางวันไปโรงเรียนสายเพราะว่าอยากจะดูรายการให้จบครับแล้วบางทีกว่าจะจบเนี่ยแล้วกว่าจะนั่งรถไปโรงเรียนโอ้โหก็สายทีเดียวนะครับก็เลยดูได้ไม่จบครับแต่ยังไงก็ตามรายการเจ้าขุนทองเนี่ยก็เป็นรายการที่มีตัวละครเป็นหุ่นเชิดที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนเลยทีเดียวหรือถ้าหากว่าย้อนไปแก่เก่ากว่านั้นหน่อยก็จะเป็นรายการที่มาจากต่างประเทศอย่าง The Muppet Show ที่จะมีเหล่าพิธีกรเป็นหุ่นเชิดเช่นกันนะครับแล้วเขาก็มาร้องมาเล่นมาเต้นรำให้เราดูรวมถึงเขาพูดภาษาอังกฤษด้วยบางคนก็ได้เรียนภาษาอังกฤษจากรายการนี้เช่นกันเอาล่ะครับที่เกริ่นมาแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยอยากจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับศิลปะอีกแขนงหนึ่งนั่นก็คือศิลปะเรื่องของหุ่นละครครับผม เพราะว่างานละครหุ่นเนี่ยมีทั้งในไทยนะครับแล้วก็ต่างประเทศเรียกได้ว่าเป็นงานละครแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงมากเลยทีเดียวแล้วก็อยู่ในทุกยุคทุกสมัยเลยก็จะเห็นได้จากรายการโทรทัศน์ที่ผมยกตัวอย่างมาในช่วงต้นนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้แค่คนเดียวครับเดี๋ยวผมจะมีแขกรับเชิญที่เรียกว่าเขาเป็น Puppet Master ครับผมเป็นคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการหุ่นละครมาอย่างยาวนานครับแล้วต้องกระซิบนิดนึงว่าเขาเป็นอาจารย์ของผมตอนที่ผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเกี่ยวกับการแสดงด้วยแล้ววันนี้เนี่ย Mellow Art and Culture ของเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยเพราะว่าเราบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของละครหุ่นครับเรียกได้ว่าละครหุ่นเนี่ยโอ้โหเป็นที่นิยมไปทั่วโลกเลยแต่วันนี้มีคนที่เรียกได้ว่าเป็น Puppet Master เอาให้ในดวงใจของผมแล้วกันคนหนึ่งครับขออนุญาตต้อนรับพี่แจ๋ศิริการบรรจงทัศน์ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แจ๋เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ สบายดีค่ะ
อืมแล้วช่วงนี้นี่มีผลงานยังไงบ้างครับพี่แจ๋ครับผม
ก็เพิ่งเสร็จสิ้นการแสดงในเทศกาลละครกรุงเทพไปนะคะ แล้วก็มีการทำงานร่วมกับศิลปินละครใบ้เอ่อในชื่อกลุ่ม Puppet Tomam ก็เราก็จะเอาสิ่งของต่างๆมาเล่าเป็นเรื่องราว แล้วก็ใช้สิ่งของนั้นในการทำหุ่นเงาด้วยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าพี่แจ๋ก็มีผลงานอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่างล่าสุดก็คือเทศกาลละครกรุงเทพอย่างที่ว่ามาใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าพี่แจ๋เนี่ยมีผลงานทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ รวมถึงก็เคยไปศึกษาดูงานไปดูกลุ่มละครในเมืองนอก รวมถึงได้ทุนไปเรียนรู้ละครละครหุ่นจากต่างประเทศว่าจะเป็นอเมริกาหรือว่าที่เกาหลีหรือที่ประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศเลยครับ
ค่ะ
พี่แจ๋ครับ อยากให้เล่านิดนึงว่าความเป็นมาของละครหุ่นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
มันก็เอ่อมีความเป็นมามาตั้งแต่สมัยโบราณมากๆที่ผู้คนจะบวงสรวงเทพเจ้าหรือว่าบวงสรวงวิญญาณวิญญาณบรรพบุรุษนะคะแล้วก็เขาก็จะมีการปั้นรูปปั้นเพื่อที่เป็นเครื่องบวงสรวงแต่ว่าต่อมาผู้คนก็จะเริ่มใส่เทคนิคให้ขยับแขนขยับขาได้เล่าเป็นเรื่องราวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้มันเกิด movement มากขึ้นนะครับ
ใช
อื่ ม แล้ว หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมถึงกลายมาเป็นละครแบบในปัจจุบันได้
ก็หลังจากที่มีการพัฒนาเรื่องเอ่อเทคนิคเรื่องการขยับในในเอ่อรูปปั้นมาเนี่ยมันก็เริ่มเอามาเล่าเป็นเรื่องราวใช่ไหมแล้วก็พอมันเล่าเป็นเรื่องราวได้คนก็จะรู้สึกว่าเอออันนี้มันเป็นสื่อที่ดีที่เราจะสามารถสื่อสารเรื่องเล่าเรื่องความยิ่งใหญ่ของเทพเจ้าความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ผู้ปกครองหรือว่าจะสั่งสอนศีลธรรมให้ประชาชนแล้วก็มันก็จะมีการพัฒนารูปแบบของการของการทำสื่อละครหุ่นมาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็จะมีเรื่องของการ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอย่างบางทีเอ่อเหมือนกับมีกลุ่มผู้คนเขาอพยพมาจากเอเชียไปยุโรปหรือว่าจากยุโรปมาเอเชียมันก็เหมือนกับมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมก็เริ่มจะมีการเหมือนกับผสมผสานวัฒนธรรมอย่างมันจะมีพวกหุ่นเงาที่มีเอ่อฐานดั้งเดิมมาจากประเทศจีนแล้วก็อินเดียแล้วก็หุ่นเงาก็จะเข้าไปที่ยุโรป
ครับ อืมครับ
อะไรเงี้ยแล้วก็หรือว่า
อ่าการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน
อ่าหรือว่าอย่างพวกหุ่นมือที่มาจากจีนก็ไปที่ยุโรปก็กลายเป็นหุ่นมือแบบยุโรปอย่างเงี้ย
อืม
อืมแล้วหลังจากนั้นคนก็จะรู้สึกว่าจะหาแนวทางในการพัฒนาละครหุ่นในรูปแบบใหม่ๆเรื่อยๆอย่างแต่ก่อนมันก็จะเป็นเหมือนกับการเล่ใช่ไหมมีโรงละครที่เราสามารถพกพาไปไหนได้ด้วยตัวของเราเองแล้วก็คนเดียวเล่นแบบว่าสองสามสี่ห้าตัวละครอะไรเงี้ยแต่หลังๆก็เริ่มมาเล่นในโรงละครหรือว่า มีการใช้เหมือนกับเป็นมัลติมีเดีย มีการใช้สไลด์ มีการใช้วิดีโอ หรือว่ามีการค้นหาแนวทางใหม่ๆที่จะที่จะพัฒนาละครหุ่นต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อืมแล้วก็ดูเหมือนจากเมื่อก่อนเขาเล่าเรื่องของเทพเจ้า
อืม
หลังๆก็เริ่มเล่าเรื่องที่มันเป็นเรื่องของมนุษย์มากขึ้น
เออ มันก็มีการพัฒนาในการเล่าเรื่องมาเรื่อยๆ อย่างบางทีก็จะเล่าเป็นเรื่องที่มาจากวรรณกรรม แต่ว่าหลังๆมานี้ก็จะมีการเล่าเรื่องในแนวที่มันเป็นเหมือนกับแนวนามธรรมมากๆ หรือว่าเป็นแบบอย่างเป็นเรื่องที่อธิบายเรื่องสภาวะเรื่องอารมณ์อะไรเงี้ยอืม
อืม ก็เรียกว่าก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา แล้วตัวพี่แจ๋เองอะครับ
ใช่
มีที่มาที่ไปยังไงถึงได้มาจับงานหุ่นได้ครับ
ก็ เป็นแฟนคลับของเจ้าขุนทองเหมือนตั๊กแตนเลย แล้วก็
อ้าวเจอแนวร่วม <chuckles>
อ่าใช่ใช่ แล้วก็พอเราได้เรียนที่มหาวิทยาลัยแล้วก็ได้เรียนละครหุ่นแล้วเราก็รู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่เหมาะกับตัวเราที่สุดเราทำได้ดีมากแล้วหลังจากนั้นพอเรียนจบมหาวิทยาลัยนะคะเราก็ไปทำงานกับกลุ่มละครที่ชื่อว่ากลุ่มละครมะขามป้อมก็ได้ไปทำในส่วนของของละครชุมชนแล้ว
อืมครับ
แล้วในการทำละครชุมชนเนี่ยละครหุ่นมันก็เป็นสื่อสื่อหนึ่งที่เราเอาไปไปพูดคุยกับเด็กๆพูดคุยกับชาวบ้านได้ดีใช่ไหมเออตั้งแต่นั้นมาเราก็ทำหุ่นมาเรื่อยๆแล้วก็มันก็จะมีการที่เราได้ทดลองทำหลายๆแบบอย่างเช่นเราแต่ก่อนเราก็จะทำเป็นหุ่นที่เป็นหุ่นพูดใช่ไหมหลังๆมาเราก็อาจจะทำเป็นหุ่นที่มันไม่ได้พูดแต่ว่ามันไม่ต้องมีมันไม่ต้องมีคำพูดเลยแต่ว่ามันสามารถเล่าเรื่องได้ อ่าหรือว่า
อืมครับ
จะเป็นแบบหุ่นเงาที่แต่ก่อนก็จะต้องใช้อุปกรณ์ไฟที่ที่ต้องเสียบปลั๊กอะไรเงี้ยหลังๆมาก็เริ่มมีการใช้อุปกรณ์ไฟที่มันทันสมัยขึ้นอย่างเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกไฟฉายหลากหลายแบบเราก็จะมีการทดลองว่าเอ๊ะไฟฉายแบบไหนที่มันให้ภาพหรือว่าให้แสงที่ที่ดีที่สุดอะไรเงี้ย
ดีที่สุด อืมก็เรียกว่าทำงานโดยลักษณะว่าทดลองไปเรื่อยๆค้นหาสิ่งใหม่ๆในการทำงานของตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ใช่แล้วสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าอืมเอ่อในการทำละครหุ่นมันจะมีการทดลองในการหารูปแบบใหม่ๆอยู่เรื่อยๆแล้วมันก็ไม่มีกรอบที่จะมันจะมาครอบเราว่าสิ่งนี้ทำได้สิ่งนี้ทำไม่ได้สิ่งนี้ผิดหรือสิ่งนี้ถูกอันเนี้ยเป็นอันที่เราศรัทธาในละครหุ่นมากๆเรารู้สึกว่ามันเป็นการแสดงศักยภาพในความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์แล้วมันก็เหมือนกับมันจะพัฒนาพัฒนาแบบขีดความสามารถในการสร้างสรรค์ของมนุษย์ไปได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ
อืมก็เรียกว่าพี่แจ๋ก็มีประสบการณ์ในการทำละครหุ่นแล้วก็เรียกว่าได้ลองผิดลองถูกทำนู่นทำนี่มาเรื่อยๆนะครับกับงานละครหุ่นทีนี้อยากถามว่าแล้วสำหรับตัวพี่แจ๋เองเนี่ยงานละครหุ่นเนี่ยสำคัญยังไงกับพี่แจ๋ครับ
อืมถ้าเรื่องสำคัญยังไงกับส่วนตัวก็คือว่าในฐานะที่เราเรียนการออกแบบเพื่อการแสดงใช่ไหมละครหุ่นมันก็เป็นสื่อสื่อหนึ่งที่มันที่มันสื่อสารกับผู้ชมได้ดีมากแล้วก็โดยเฉพาะเด็กๆเพราะว่าเรามีความสนใจที่จะทำการแสดงเพื่อเด็กๆใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าหุ่นมันเป็นสื่อที่สื่อสารกับเด็กๆได้ดีแล้วเราก็คิดว่ามันสามารถพูดเรื่องราวในหลายๆหลายๆเรื่องที่เราอยากจะ เราอยากจะสื่อไปให้เด็กอย่างเช่นเรื่องการรณรงค์ต่างๆหรือว่าเรื่องการสร้างเหมือนพวกพวกเอ่อทัศนคติที่ดีหรือว่าหรือเรื่องบางเรื่องที่มันจะเป็นเรื่องของการใช้คนแสดงแล้วมันจะพูดสื่อสารได้ยากแล้วก็ใช้หุ่นมาสื่อสารแทนเลยประมาณนี้ค่ะ
อืมผมว่า feel ความรู้สึกอาจจะคล้ายๆตอนที่เคยดูเจ้าขุนทองที่ว่ามันจะมีเรื่องแบบเขาเล่นเป็นละครแล้วก็มีเรื่องราวเหมือนสอดสอดแทรกเรื่องของจริยธรรมเรื่องของแง่คิดที่มันดีงามแล้วก็มันทำให้เขาเหมือนว่าเป็นปรัชญาเล็กๆให้เขาเอาเก็บไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
อืม ใช่แล้วก็ความพิเศษของละครหุ่นอีกอย่างหนึ่งที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ก็คือหุ่นสามารถเป็นอะไรก็ได้หรือว่าแบบอย่าง เอ่อแสดงแสดงอยู่แล้วลอยขึ้นอย่างเงี้ยเอ่อหรือว่าแยกชิ้นส่วนได้อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ของละครหุ่นที่ที่มันมีเหนือกว่าการที่เราจะใช้นักแสดงแสดงอะไรเงี้ย
อ่าครับ เหมือนกับว่าพอเราไปใส่แบบ Special Effect วิธีการเล่าที่มันสามารถเล่าได้เหนือจริงมากกว่าแค่มนุษย์เล่นอะไรอย่างงี้
อา ใช่แล้วมันก็เอ่อแสดงให้เห็นถึงความสร้างสรรค์ของของศิลปินหรือว่าของผู้คนเพราะว่าในการสร้างหุ่นขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะต้องมีแบบเหมือนกับการออกแบบใช่ไหมว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงหรือว่ากลไกในการขยับเขยื้อนมันจะเป็นยังไงแล้วแล้วเวลาที่แสดงให้ผู้ชมดูเนื่องจากมันเป็นละครหุ่นอะมันก็สามารถทำอะไรได้ทั้งหมดเลยแต่ว่ามันก็อาจจะยากถ้าเราใช้คนแสดงใช่ไหมอืม
ก็เรียกว่าสามารถที่จะเล่าเรื่องที่เราอยากเล่าได้ที่เอาหุ่นมาเล่าแล้วก็ผสมผสานกับจินตนาการของผู้ชมมันก็ทำให้ได้ภาพที่เราอยากเล่า
อืม ใช่ แล้วอย่างในการทำละครหุ่นบางบางอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการทำสื่อที่มีราคาถูกมากๆอย่างเวลาที่เราทำหุ่นเงาใช่ไหมบางทีเราก็อาจจะใช้แค่กระดาษที่มันเป็น กระดาษจากกล่องหรือว่ากระดาษรีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ไฟฉายมันก็สามารถทำเป็นละครหุ่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ อืม เรียกว่าก็ต้องผสมผสานกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์
ใช่
ด้วยวิธีการเหล่านี้น้องๆหนูๆก็สามารถที่จะแบบมาเรียนรู้มาฝึกมาทำได้ด้วยกันได้โอ้ช่วงก่อนหน้านี้ได้พูดคุยกันไปหลายเรื่องเลยนะครับพี่แจ๋ครับ
ใช่ ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของที่มาของละครหุ่นเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับแต่อยากจะถามพี่แจ๋ต่อว่าแล้วงานละครหุ่นจริงๆเนี่ยมันน่าสนใจยังไงครับพี่แจ๋
สำหรับเอ่อตัวเองก็คือรู้สึกว่าละครหุ่นมันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่เราจะเอามาสื่อสารในเรื่องราวที่ที่มันอาจจะยากในการที่จะใช้นักแสดงในการที่มาพูดอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอย่างเรื่องบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ อ่อนไหวมากๆละเอียดอ่อนมากๆเราใช้หุ่นเป็นตัวแทนในการพูดคนดูก็จะรู้สึกเอ่อติดตามเรื่องแล้วก็จะไม่รู้สึกผลักเรื่องที่ที่กำลังดูออกไปค่ะ
อืมเหมือนกับว่าวิธีการเล่าแบบหุ่นเนี่ยมันทำให้ soft กว่าบางเรื่องที่มันเป็น่เรื่องที่เล่าได้ยาก
ใช อืม
บางเรื่องที่มันเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของความโหดร้ายหรือว่าความยากลำบากความทุกข์ยากพอเล่าได้ผ่านหุ่นเหมือนกับที่เล่าผ่านตัวการ์ตูนอะไรแบบนี้นะครับเด็กๆก็จะสามารถดูได้โดยที่เขาไม่รู้สึกว่าถูกคุกคามหรือว่าผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะยอมรับในความคิดเห็นบางอย่างที่มันแตกต่างกันได้อะไรแบบนั้น
อืม ใช่ อืม สิ่งหนึ่งก็คือว่าเวลาที่ผู้ชมเขาดูละครหุ่นเขาก็จะเหมือนกับระลึกได้อยู่ตลอดเวลาว่าเขากำลังดูเรื่องสมมุติแต่มันเป็นเรื่องสมมุติที่มันพูดเรื่องราวที่มันเป็นประเด็นที่จริงจังอย่างเงี้ยแต่ว่าในการที่เราใช้คนแสดงบางทีเหมือนกับคนดูก็ยังแยกไม่ออกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องสมมุติหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาดูละครหุ่นเขาก็จะมีสติอยู่ตลอดเวลาว่าเขาดูเรื่องสมมุติอยู่
อืม อ่ามันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในละคร
อะไรเงี้ย ใช
มีตัวอ่ย่างไหมครับพี่แจ๋
ก็มีตัวอย่างเอ่อหลายๆตัวอย่างอย่างเช่นเวลาที่เราทำละครหุ่นใช่ไหมเอ่อเล่าเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เอ่อของเพื่อนศิลปินชาวอินโดนีเซียนะคะชื่อกลุ่ม Paper Moon เขาก็จะเล่าเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในช่วงกวาดล้างคอมมิวคอมมิวนิสต์แล้วก็เล่าเรื่องของเอ่อ ตัวละครสองพี่น้องซึ่งอายุยังไม่ถึงสิบขวบแล้วก็
ครับ
พ่อได้หายไป ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็พ่อได้หายไปจากบ้าน
อ้าว
แล้วก็คนพี่ก็ต้องคอยดูแลคนน้อง แล้วก็มันก็จะมีเหมือนสถานการณ์ว่าเพื่อนบ้านเขาจะมีการแจ้งว่าบ้านไหนเป็นคอมมิวนิสต์ แล้วเขาก็จะเอาเหมือนกับสีแดงไปทาเป็นป้ายกากบาท
อืม
แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็มีป้ายกากบาทมาที่บ้านของเด็กสองคนเนี้ย
ที่เป็นตัวละครในเรื่อง
ที่เป็นตัวละครในเรื่อง แล้วก็คนพี่ก็ถูกจับไป แล้วคนน้องก็ถูกปล่อยทิ้งไว้นานมาก แล้วจนคนคนน้องแบบอดตายอะไรเงี้ย
อืม โอ้ น่าเศร้าครับ
แล้วแล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็ผ่านการเห็นของคนที่เป็นเพื่อนบ้าน แต่คนที่เป็นเพื่อนบ้านกลัวจนเกินกว่าที่เขาจะเขาจะปกป้องหรือเขาจะช่วยเหลืออะไรเด็กๆ แล้วตอนสุดท้ายกลายเป็นว่าคนที่เป็นเพื่อนบ้านนั้นน่ะตัวเองก็โดนป้ายสีแดงที่บ้านของตัวเองเหมือนกัน
ก็อาจจะเป็นรายต่อไป
ใช่เขาก็จะเป็นรายต่อไปแล้วแล้วที่น่าเศร้าก็คือว่าตัวเขาเองมีลูกสาวที่ที่นั่งวีลแชร์ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วภาพมันจบที่ที่วีลแชร์มันล้ม
ที่ถูกคุกคามถูกฆ่าครับ โอ้ ไม่นะ โอ๊ยโอเค
อ่า แล้วมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เศร้ามากแต่ว่าคนดูก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องเล่า
ครับอืม เป็นเรื่องเล่า แต่ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
เป็นเรื่องจริงใช่ ใช่ เราก็รู้สึกว่าโอ้โหเรื่องมันแบบเรื่องมันรุนแรงมากเรื่องมันน่าเศร้ามากแล้วเขาก็ใช้ละครหุ่นในการเผยแพร่เรื่องราวเนี่ยให้ให้ผู้ชมได้รู้ถึงความโหดร้ายถึงความรุนแรงของสงครามที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกอย่างเงี้ยอืม
อืม โดยเล่าผ่านละคร
เลยเล่าผ่านละครหุ่น
หุ่น อ๋อ และนี่เองก็คือ ซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ ก็ทำให้ภาพ่ที่มันรุนแรงเนี่ย
ใช
สามารถที่จะถูกบอกเล่าเรื่องราวดีๆได้ แม้เรื่องราวมันจะทุกข์ยากแค่ไหน
ใช่
โอ้โห น่าสนใจมากครับคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสนุกสนานที่เราได้รับจากละครหุ่น
อืม
นอกจากนั้นบางทีเราสามารถที่จะได้รับ message หรือข้อความบางอย่างที่มันสอดแทรกอยู่ในงานละครหุ่นได้
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างเอ่อบางที่เขาก็จะใช้ละครหุ่นหรือว่าพวกหุ่นเนี่ยค่ะในการเหมือนกับบำบัดพวกเด็กๆที่มีภาวะที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษอย่างเช่นเราจะใช้หุ่นในการที่จะเป็นเพื่อนเขาในการที่จะสอบถามว่าตอนนี้ความรู้สึกของหนูเป็นยังไงบ้างตอนนี้หนูแบบว่ามีเรื่องอะไรที่อยากจะอยากจะคุยไหมก็จะใช้หุ่นในการพูดคุยกับเขาแทนที่ว่าจะให้จะให้เด็กๆ พูดคุยกับเอ่อนักบำบัดหรือว่าพูดคุยกับผู้ใหญ่อะค่ะอืม
อืม เช่นเดียวกันก็คือคล้ายๆแบบเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ คือเด็กๆอาจจะสื่อสารกับตัวละคร
ใช่ ใช่
กับหุ่นแล้วสบายใจกว่าสื่อสารกับมนุษย์โดยตรง
ใช่ ก็ก็เขาก็จะรู้สึกว่าหุ่นน่ะคือเพื่อนเขาแล้วเขาก็จะสามารถพูดถึงความในใจพูดถึงความรู้สึกข้างในลึกๆหรือว่าพูดถึงความลับที่เขารู้สึกได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากครับ เอาล่ะครับ คุณผู้ฟังนี่ก็เป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่มีในงานแบบละครหุ่นครับผม อยู่กับผมนะครับ ตั๊กแตนวสุวรยางกูล แล้วก็พี่แจ๋ครับ นักทำละครหุ่นนั่นเองครับ พี่แจ๋ พี่แจ๋ครับ
ค่ะ
โอ้โห วันนี้ก็ได้คุยกันไปถึงเรื่องของความเป็นมา แล้วก็เรื่องของ ประวัติศาสตร์ของละครหุ่นใช่ไหมครับโอ้โหไปถึงนั่นเลย
ค่ะ
รวมถึงแบบความสำคัญของงานละครหุ่นในโลกใบนี้ สุดท้ายครับอยากให้พี่แจ๋ฝากนิดนึงว่าแบบผลงานชิ้นต่อไปที่ทำเกี่ยวกับละครหุ่นเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างครับพี่แจ๋ครับ
ค่ะ ตอนนี้ที่กำลังทำอยู่นะคะ ก็เป็นหุ่นเงาเรื่องราวเกี่ยวกับลูกหมูสามตัวที่เจอหมาป่ามาเป่าทำลายบ้านแต่ว่า
อ่า
จะเล่าในเชิงที่ที่เป็นประเด็นเรื่องเท่าทันสื่อ
ครับ
ก็เหมือนกับจะนำเสนอเรื่องราวในยุคปัจจุบันนี้ที่ว่ามันมีการนำเสนอข่าวสารในแบบ
จะเป็น fake news เนาะ
รวดเร็วมาก อาจจะเป็น fake news หรือว่าจะเป็นเหมือนกับเอ่อสถานีข่าวที่ที่รายงานข่าวด้วยข้อเท็จจริง หรือว่าด้วยข้อบิดเบือนข้อเท็จจริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะให้เห็นถึงถึงสองสองด้านของข่าวว่าจริงๆแล้วเราเชื่อข่าวที่ที่เราได้เสพมากแค่ไหน หรือว่าเราควรจะต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะต้องหาความจริงทั้งสองด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพอฟังอย่างนี้ก็ทำให้เห็นภาพเลยนะครับว่าพี่แจ๋เป็นนักละครที่ทำงานแล้วก็เน้นในเรื่องของ message ที่อยากจะสื่อสารสิ่งที่เราอยากจะพูดคุยเพื่อให้มันเกิดสิ่งดีๆขึ้นกับสังคม
ใช่ เพราะว่าเราเชื่อว่าละครเป็นสื่อที่สื่อสารในประเด็นที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงสังคม หรือว่าเราอยากจะทำให้สังคมดีขึ้นได้ค่ะ
อืมและนี่ก็เป็นความน่าสนใจของนักละครที่ชื่อว่าพี่แจ๋นะครับผม เอาละครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เนี่ย Mellow Art and Culture ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับหากว่าใครอยากจะรับฟังย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ที่ Castbox Spotify ทาง YouTube Channel ช่อง Mellow เก้าเจ็ดห้า หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เมโล เก้าเจ็ดห้า ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต หรือที่คลื่น Mellow เก้าเจ็ดห้า แบบนี้ก็ได้ครับวันนี้ผมตั๊กแตนวสุวริยางกูลแล้วก็พี่แจ๋ครับ
ค่ะ
ก็จะต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับสามารถที่จะติดตามรายการได้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิตและอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับต้องล่ำลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Mellow Art and Culture.